สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินเนื้อย่างนะคะ ก็จะมีปลา มีสามชั้น แล้วก็จะมีกุ้งด้วย อันนี้กำลังเผานะคะเนี่ย หอมๆเลยค่ะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ อันนี้ส้มตำ ตำเองนะคะ แซ่บมากค่ะ
ช่วยไป
<laughs> วันนี้พามากินเนื้อย่างนะคะ มื้อแรกของเรา คลิปแรกของเรานะคะ ก็กินเนื้อย่างค่ะ อันนี้ เอ่อ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม น้ำจิ้มของเราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมค่ะ มันค่อยอร่อย ชิมดูค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ส้มตำบ้างนะคะ ส้มตำ ส้มตำก็แซ่บมากค่ะ ส้มตำ กุ้งตัวใหญ่ค่ะ คนละสองร้อยกว่าบาทนะคะ อยู่นี่นะคะ รวมเครื่องดื่มด้วย ปลาหมึกของเราก็ใกล้สุกแล้วค่ะ มีคนบริการย่างให้นะคะ เป็นบริการส่วนตัวค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเขา น่ารักใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ